สวัสดีครับก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้น้องสกายมาทำอะไรครับ ต่อบล็อก บล็อก มาบล็อกหนึ่ง อีกบล็อกหนึ่ง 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 ไหวไหมไหวไหมไหว เอาใหม่ใหม่ใหม่เอาใหม่ again ต่อบล็อก อีกบล็อกหนึ่ง three เหรอ แกล้งแล้วล่ะแกล้งแล้วล่ะเอาใหม่ สวัสดีครับน้องสกาย น้องสกายเหรอ ใครชื่อน้องสกายเทนยกมือขึ้นเย้ เย้ก่อนเย้ยกมือขึ้นเร็ว ปรบมือก่อนปรบมือแปะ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  อ่ะเพื่อนเก่ง ต่อบล็อกเดี๋ยวใจเย็นๆมาว่างก่อน อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ again ไหนคนเก่งเก่งหรือเปล่า อ่ะต่อก่อน อ่ะ ต่อสูงต่อสูง ต่อสูงหนึ่งสองเอาอีกเอาอีกอย่าพึ่งสิ หนึ่ง สองอันนี้ด้วย นี่นี่นี่ฟังมาก่อน ฟังมาก่อนครับอ่ะหนึ่งสอง หนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งก่อน หนึ่งก่อน หนึ่งต่อ ต่อเลยคนเก่งอ่ะสองอันนี้อันนี้อ่ะเก่งอ่ะสองก่อนสองก่อน อ่ะสามก่อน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  อ่ะสี่ก่อนสี่ก่อนสี่ก่อนสุดท้ายเร็วเร็วเร็ว ตบมือ ไม่เอาไม่ไม่ไม่ นั่งตัวตรงนั่งลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา หนึ่งอ่ะหนึ่งก่อน หนึ่งอ่ะสองสองเร็วสองเร็วสกายคนเก่งสองเร็วเร็ว สองเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใจเย็นเย็น หนึ่ง สองสองเร็วเร็ว สองดีๆครับ สองอ่ะต่อไป สามเร็ว สามอันนี้สามอันนี้อ่ะนะอ่ะทางนี้ สาม ตัวแสบ ไหน give me five give me five give me five หน่อย ไอ้ยา ขอ give me five give me five เย่ จับเคาะกันนี่เคาะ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 ดิ เคาะเคาะป๊อกป๊อกป๊อกเดี๋ยวป๊อกป๊อกป๊อกกัน ป๊อก ป๊อก อ่ะ อันหนึ่ง สองอยู่ไหนสองอยู่ไหน สองอยู่ไหนครับ สองอ่ะ สามเร็วสามเร็วสามสาม อ่ะอีกอันหนึ่ง สี่เก่งปรบมือให้ตัวเองหน่อยปรบมืออายา สนุกเหรอ อ่ะหนึ่งอ่ะเร็วเร็วหนึ่งแล้วเร็วเร็วหนึ่งแล้วเร็วเร็วเร็วคนเก่งเร็ว หนึ่ง one two อ่ะอีกอัน three ไอ้ยาแกล้งอันนี้อ่ะ one two three เอาอีกอันหนึ่ง four เร็ว four เร็ว four ปล่อย ตั้งใจแกล้ง ปรบมือให้ตัวเองหน่อยเก่ง นั่นนั่นนั่น